เบิร์ดบัตไปครับ เอ็ก เอส ครับแทงหน้านั่นสเนไปฮะ เดินหน้ายิงต่อใส่สกิตเตอร์ครับ สองสายยิงเดินยิงหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องมารอดูครับแต่ถ้า control ดีๆเหมือน Liquid ทำเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วง meta อะไรมากมายนะอย่าง Liquid เล่นลูน่าก็ยัง control timing แล้วก็จบได้อยู่ครับแต่มันไปพลิกตรงไซดูด Black Hole สี่ตัวแล้ว แล้วทีโดนนวดเลยฮะ โมเน่ warp ยัดครับผมแล้วก็บิ๊กแฮนด์อีสปอร์ตครับเทียนเมเตอร์ตบตัวแตกไป สับยกมาดึงใกล้ๆครับแล้วก็ลีซีพยายามจะคืนเลือดครับผมไม่ทันครับไซมิกตายครับสแกตเตอร์ครับ อีกราได้มาต่อครับใส่นั่นสเนชาร์ปไปหนึ่งทีครับเอ็กซ์วีจัดการสเนคิงครับเรียบร้อย แต่ว่าในที่บิงครับพร้อมแกงแล้วตอนนี้ มีแต่เทียน ที่จะต้องโซนให้เนเจอร์เวทฟาร์มอะเนเจอร์เวทก็เร่งเอาคอสายฟ้าอยู่ออกไม้ดันมาเลยฮะรู้ว่าเกมของ Tundra ฟาร์มขาตายครับ ดากอนเทลมาควัก ควักตัวระเบิดแน่นอนครับกดฮิวไม่ทันมอร์ติมิกิเสร็จมาครับ นี่ก็เปิดล่างเรทได้ครับฝั่งนี้เซลิเชนยัดดีเคต่อดีเคปั๊มสติครับแต่ทางด้านไลท์สติลเลอร์ช่วยไม่ได้ครับ อินเฟสมัน cooldown ครับไม่งั้นได้เพิ่มเลือดแล้วถอยออกได้ เปิดมาครับหยอดไปมอร์ติมิกิเสร็จครับใส่ด้านเตอร์ตี้ทีครับ เรียบร้อยครับเตอร์ตี้ทีแตกพ่ายครับผม
Is Dire going to let that?
ขอบคุณสิริพงศ์ครับห้าสิบดาวครับผมช้ำใจห้าสิบห้าไปเท่าห้าสิบสอง อะไรวะเนี่ย ราเรนเจอร์ครับใส่ซักซ่าครับ คุกกี้ครับมาสแกตเตอร์ยัดลงต่อครับเอ็กซ์วีการซักซ่าเรียบร้อย ฮิวขึ้นมาครับ
ช้ำใจห้าสิบห้าไม่เท่าห้าสิบสองครับ
นายครับผม ฮิวไลท์สติลเลอร์พาลุยครับ แบบนั้นปาดครับผม ดาวกันเทลยัดไปครับนาย อีมิเดสเฟียงยัดลงต่อฮะซันเรฉีดเข้ามาครับ ฝ่ายนั้นนายครับจะร่วงมอร์ติมิกิเสร็จครับใส่มาเต็มทางด้านนายครับแตกพ่ายแล้วเปิดซูเปอร์โนวาครับจังหวะนี้ ริวเชเดอร์เข้ามาจ่อไข่แตกครับแต่ไพ่บรอหยุดไว้ที่ เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี ไม่รอดครับสกิตเตอร์ทางป่าออกแล้วยังไงอาร์มเลดปิดเปิดไม่ได้โดนคุกกี้ตะคุบเข้าไปครับไม่รอดฮะ ด้านรูบิกก๊อปปี้มาเป็นคุกกี้ครับ ยึกยักยึกยักอยู่ครับแล้วก็วอร์ดมาเจอดากอนไนท์กับไลท์ซิลเลอร์บอลที่เมื่อกี้เสร็จใส่เลยครับไม่มี บี เค บี ครับโดนมอต้าแบบเต็มข้อฮะ นายตายแน่ เรียบร้อยไปครับแล้วนี่ดึงครับ control ทางด้านตัวของแบล็กแล้วก็กลับมาวิเตอร์สควียงยัดลงต่อครับนาย ตายไปแถมทางด้านตัวของมังกรอีกสองร้อยห้าสิบโกฮะ ขึ้นมาเลือดเต็มครับ แล้วก็ถอยมาครับผม ฝังหมูอวกาศไปแล้วก็จับยกมาบททางด้านโนของฝั่งเนี่ยเทรียนแตกพ่ายครับ แต่ดีนายสักหน่อยเลือดมันเด้งมาพอดีครับเทรียนครับเคลือบ เคลียร์ tower mid lane ไปได้ เงินนำอยู่ ห้าเค ครับแอสเตอร์ครับแต่ Tundra ทำไม percentage นี่ชนะนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เอ ไอ นี่ใจเกเร สเปราเปิดมาทางป่าออกไปครับนาย มอต้าครับใส่เต็มระบบนาย โดนดอกครับเข้าหลังพอดีสุดระยะครับ มาคลิปเนี่ยครับ บี เค บี เปิดไว้ครับจับยกมาต่อ โอ้โกรหนึ่งจับล็อกไปครับด้านโนของฝั่งเทรียนส์ว่าไงข้อบอกกันนี้ โอ้ยืนไม่ไหวครับตายครับทางฝั่งไลซิลเลอร์ผู้ที่ถึกที่สุด ดากอนไนท์ผู้ที่ถึกที่สุดไปอีกหนึ่งครับเดินปูพรมตีหน้าแตกหมดแล้วนี้ เธอที่ทีเจอคุกกี้เกี่ยวครับแบบฉาดแบบกว้างแบบไกลเรียบร้อย killing spree แรมแนนเปิดมาสนิกเชนครับผมเปิดมา ยกมาเทเลคาซิส อัดหนักใส่นั่นซักซ่าครับเรียบร้อยครับ คุกกี้มาต่ออีกทีครับโอ้ทุกอย่างมันเคี้ยวง่ายอร่อยครับนุ่มนิ่มจับสนิกเชนเปิดไปยอมจ่าย บี เค บี หนี วาร์ปมาครับ เจอสเปราล็อกสองชั้น เจอข้อสองทีหายครับคีใหญ่ E-Sport มอที่ไม่คิดเสร็จครับ เอ็ก เอส โดนไล่จี้จากด้านสกิตเตอร์โอเวอร์โกรดล็อกไว้กันเซฟครับ เอ็ก เอส ฝั่งหลังนี้ครับก็ซันเรย์ครับเปิดมา ฟินิกซันครับลุมตีไข่ไม่แตกไข่ระเบิดใส่หน้าด้านนี้ก็ออกล่าครับแย่ล่าแย่แย่เล็กแย่ใหญ่ วาร์ปลงมาไล่ต่อครับที่ด้านสกิตเตอร์สกิตเตอร์โดนกริปเนี่ยสเปราเนเจอร์กราฟตบยาเบอร์เซนสกิตเตอร์ตายครับ mega kill โมนี่ฮะ แอสเตอร์ว่าตบเป็นลูก ประกอบไปเทียบเยอะครับทางด้านฝั่งดาวไนท์แมนต้าอากานิม ของ damage สักชิ้น ไม่มี หรือเฮกไม่มี อีกนานเลยครับ รีบเนียล็อกมาครับตี critical ใส่ครับที่ด้านไลท์สติลเลอร์ หย่อนมอติเวกเสร็จไปครับใส่นั่นซักซ่าครับสเปราหนึ่งจับผ่านมาซักซ่าแตกพ่ายครับ ละลายไปอีกหนึ่งครับ เอ็กซ์ วี ครับ Killing Spree Ember เอ็กซ์ วี เปิดมาครับ แบบนั้นกระแทกวางไว้สเปราล็อกไปครับใส่ที่นั่นสกิตเตอร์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 ดูดดูดสู้ครับแต่เขามีเอจิตไง แล้วก็ซุปเปอร์โนวาจ่ายไปแล้วด้วยครับผมไงครับเปิดโอเวอร์กรอครับเข้าจังหวะสองล็อก บี เค บี ใส่หนักครับคิดเข้าแตกแล้วทีตายแรมนั้นเข้าเข้ามาโฉบ เข้ามาโฉบ บี เค บี เปิดสู้ครับสกิตเตอร์สกิตเตอร์โดนคีแตกเรียบร้อยครับด้านโนของดาร์กไนท์ไม่รอดครับ จี จี คอ เป็นทางด้านฝั่งแอสเตอร์ครับชนะไปในเกมแรกครับ นำไปก่อนละหนึ่งศูนย์ ปั๊มแรมได้ไหมฮะเปิดมาวันนี้ครับจัดหนักครับ เอ็กซ์ วี ครับฆ่านั่นนายไหมครับ อยู่ดีนายไดก็ไปเจอป้อมยิงแล้วอ้าว วอลเซกดึงไว้ครับ ปั๊มยันต่อครับใส่นายฮะ แรมนั้นอัดรัวครับผมเรียบร้อย ก็เป็นสองศูนย์ครับ ภาคอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันครับ ถ้าช่วงพักนะเดี๋ยวแถมแถมให้ บิงสไตล์เกี่ยวครับ เผื่อไว้ขากลับนะชิคเทรด อ๋อเจออันไดยิงวางเสาไว้ครับล่อซื้อครับทางด้านเทียน มอร์ติเมอร์มาแต่ซักซ่าก็เกี่ยวครับไปก่อนตาย อืม แต่โดนครับบอลนั้นไม่เกษตรเต็มระบบแล้วก็เรียบร้อยครับ ดิวเชเดอร์เจาะเสาอีกครับแถมเสาแถมคนด้วยฮะแตกสามก็ทุนด้าไม่รอครับ double kill โมเน่ฮะ
怎么听不到了？
แถมคนแถมเสา ละลายไปหมดครับตอนนี้เงินบวกมาแปดร้อยหนึ่งโกฮะ ไม่รวมเสานะ
Radiant's courier has been killed. Were you paying attention?
บอลนิ่งเปิดมาวอลเซครับ ดึงผ่านมาต่อ ด้านของฝั่งเตอร์ทีครับเรียบร้อยฮะ ไม่รอดครับ
Blow the man down! My eternal.
แต่ยังไงถ้าทุนด้ายืนขาตายแล้วโซนใส่แล้วก็ปิด damage ไม่ลงนี่เจอมอร์ต้าของสแนปไฟรัวเนี่ย พูดไม่ทันขาดคำผมโดนไปเลยฮะ ไม่ทันขาดคำ อ้าว ของป่าได้ยิ่งตกครับเก็บก่อนแล้วกันฮะ และนี้ smoke screen เปิดมาครับคุกกี้ช่วยออกจาก smoke ไปได้ครับลิกกี้ trick trade ออกแล้วก็ Blink Strike ไปยาวๆตอนที่ทรีครับรอที่จะรวบตึงอยู่ฮะ แต่ด้านแอสเตอร์ก็ reposition กลับนะ โดนล็อกขายกด Enrage ได้ครับ <coughs> นิมของด้านเออร์ซ่า smoke มาครับ รู้ว่าไม่มี global ฮะ Curse ครับแปะลงไปต่อ Sleeping Dart set up มาครับ แต่ก็ไม่มีคนเข้าทำต่อ ต้องรอจังหวะดีๆ Flame Break น็อกไปฮะ เอจีสมิงมาทออยู่นั่นสกิตเตอร์ แล้วทีนี้ก็ใจก็มาเจอ Smoke Screen บี เค บี แล้วก็ Flaming Lasso จับล้อมต่อวงกรอนพยายามโซนกันไว้ไม่ได้กับเอ็กซ์วีตายแล้วเปิดมาจังหวะนี้ Black Hole ใส่ไซเลนเซอร์ไปเลยนะ Blink Strike เกี่ยวมาครับที่นั่นเทรียน Flame Break น็อกกลับเข้ามาแล้วต่อเอาตัวลูกสมุนมา body block body block หลุดบล็อกออกไปได้ครับ และนี่เออร์ซ่าเข้ามาม้วนตบม้วนตบดอกนี้ครับเทรียนตายแล้วตี tower ต่อด้วยฮะ ลิกกี้ blink หลบ Scatter ครับแบบพริ้วๆก็ซักซ่า รีบเอา บี เค บี ฮะเจอ Smoke Screen เข้าไปเนี่ยเล่นยากครับ จะมาหวังพึ่งคุกกี้ของ Snapfire นี่ก็ไม่ใช่เรื่องดีฮะ แล้วเปิด Enrage มาครับเดินเข้าใส่หรือเปล่ากดรองเท้า Guardian ถอยไปก่อนนะ เอ็ก เอส ลิกกี้ Sleeping Dart set up มาแล้ว Smoke Screen ใส่ครับยังไง Flame Break หน่วงเข้ามา นักผจญเพลิงหรือเปล่า และตอนนี้ถอยครับ ถอยไปแล้วครับ เออร์ซ่าเหลาจังหวะสองครับสกิตเตอร์สกิตเตอร์เล่นได้ผมมีเอจิเตอร์ครับแล้วมันช็อตกวาดมาใส่เตอร์ตี้ทรีครับผมเสกลูกมาแล้วแบบฟริกซาน Smoke Screen ลงที่ทางด้านสตอมโอ้กรอดึงจับล็อกไว้ครับวาร์ปกลับไปแล้วเทียน Flaming Lasso เกี่ยวด้านดาวเจอร์ยูโรกราวครับเรียบร้อยเหมือนกันฮะ จัดการตัดเอจีได้หมดแต่เสียดาวเจอร์แล้วก็ทางด้านไซเลนเซอร์ต่อฮะ Killing Spree ของนาย Sleeping Dart มา Smoke Screen เปิดมายังต่อตบยับไปครับ Black Hole รวบตึงมา Global Silence ครับนี่ฮะหยุดนิดนึงก็มีเสียวได้ครับแล้วก็ยังไงต่อสตอมตายครับด้านของซักซ่าก็ไม่รอดครับเจอไฟครับมอต้า รอสติกกี้ครับเคลือบเรื่อยๆฮะทาถูทาถู เข้าป้อมสองแล้ว ไม่ได้ Flame Break เกี่ยวนิดนึงแล้วก็เผาโอ้จะตายฮะ ไฟมันแรงไฟมันร้อนฮะ สี่ศูนย์วันนี้ลิเวอร์พูล สุดท้ายนี้เอาก็ฟันได้ไป ฟันได้หายเจ็บแล้วขึ้นมาโขก Flaming Lasso ครับ Black Hole มาเจอ Global Silence เปิดไปเลยฮะขัดนิดนึงครับ Black Hole แต่ว่า เอ็กซ์ วี กับนั่น เอ็ก เอส ตายฮะ Black Hole แป๊บเดียวก็อร่อยแล้ว double kill นั่นสกิตเตอร์เลยครับ
Dire's top tower under
เปิดมาครับ บอลนี่ครับผมดึงมา Flaming Lasso ครับ เปิดมาตบย้ำมาต่ออีกทีครับ ทางด้านโมเน่แตกพ่ายครับ บอลเรนิ่งเปิดมาครับวอลเสกดึงไว้ หวดเยอะลงต่อครับอีกทีเปิด Enrage มา Flaming Lasso Overgrowth ทางด้านนี้ refresh รอเลยครับขอสักสองจับสองตัวคอ เอ็กซ์ วี ครับด้านนี้ครับแบล็คแบ็คโฮร่วมมาเต็มครับ Global Silence กดก็กดไปครับอยากจะใช้ เพื่อ trade Global ออกครับจะได้ต่อ combo อีกทีนึงฮะลูดใส่ด้านฝั่ง เอ็ก เอส ครับ เอ็ก เอส ตายฮะ double kill ของด้านสกิตเตอร์เลย
Too scared of Radiant's top tower.
โรชานเกิดแล้วด้วยฮะ
Has fallen.
ขึ้นบ้าน ดิดลิงเคนแล้วก็ ไล่ไปฮะสลีปปิ้งจาร์ดเปิดมาเฮกครับผมดอกแรกเหลาไปเลยฮะ
Own it!
พี่แกไม่ได้รีบกด บี เค บี นะสตอมมานาก็ไม่พออีก ทุกอย่างดูแย่หมดมันเนตมานาไว้น้อยมากครับหนีไม่ทันนะ สี่หมื่น โอ้สตอมสายเปิดครับโดนเฟมิงลาโซ่ครับลากคู่เลยฮะ ลากคู่ไปครับทะลุทะลวงครับโกลบอลเซเลสเปิดมาเจอ Black Hole เลยครับรองเท้ากระเด็น Black Hole แบบสวยๆฮะ ยิงสาวมาทางด้านนายตายผมบอลลิ่งกวาดมาสโมสกรีนปูพอไว้ก่อนจะเปิด บี เค บี ครับซื้อเกิดมาไล่ครับเอ็กซ์วี คุกกี้ครับเกี่ยวลงมาที่ทางด้านอันไดอันไดตายครับแล้วก็ว้าวครับนี้ สามสิบสาม มินไนพอลครับจ่ายมาฮะ
The silence before my
เหมือนจะเห็นวอร์ดกัน ต้องเคลียร์วอร์ดออกกันฮะเอาลูกสมุนไปเปิด ดิดลิงเคนครับออกไป เหลาบ้านแป๊บเดียวแตกครับ
Radiant's bottom tower has fallen.
วอลเจกหนึ่งไว้ครับผม ไปมิกาโซล่าคู่มาแล้วครับติดไซเลเซอร์ซะด้วยแล้ว Black Hole แวบเดียวเท่านั้นโอเวอร์โกรสครับสวน Black Hole ไปรีเฟเชอร์ รีเฟเชอร์ลอยครับผมขอเหลี่ยมดีๆหรือเปล่าไอ้ Black Hole เกี่ยวระยะไกลครับใส่ดาวเรนเจอร์งัดหน้างัดหน้าแล้วลากคู่ไปเรียบร้อยครับไม่รอดฮะตบหมดครับตอนนี้ถึงด้านตัวของฟางแอสเตอร์แตกสามเหลือแค่สตอมกับนั่นดาวเรนเจอร์กันบ้านฮะ เฟรมเบรกสแปมเข้าไปครับ
Radiant's bottom barracks are about to crumble.
อย่างไร
Radiant's bottom barracks has fallen.
ตีนั่น tower ครับแล้วก็ barrack ตรงกลางต่อฮะทุนด้า มีเอจิตก็อุ่นใจครับ smoke มาครับเฟรมเบรกไปฮะ บี เค บี เปิดครับโมเน่ เราครับผม stun ยัดไปครับจังหวะนี้ละลายครับโมเน่ ไม่รอดครับ จี จี คอร์ครับเรียบร้อยแอสเตอร์ครับพ่ายนั่นทุนด้าเกมสอง ต่อกันในเกมสามสดชื่น สดชื่นแน่นอน ฟอสครับผมอัดทนันซักซ่าครับ จิงโกมาครับซักซ่า และฟอลเลอร์ขอดอกสุดท้ายเกือบได้ first blood ครับดาวเรนเจอร์ครับ
Buenos días, buenos días.
ละลายนั่นซักซ่าไปครับโมเน่ฮะ ฟอร์เซโลครับดึงไว้ก่อนนะโมเน่ เตอร์ที่ทีครับผมตบบทข้างหน้าโนของเทรนส์ไปฮะ และนี้ก็ตีไปครับวางลิซีแล้วเนจิกาฟอร์เซโลเหนื่อยจัดๆครับแต่ยังไงก็ต้องสู้ครับบาเลไซฟาดเอาสุดท้าย ซักซ่าแปลงร่างโหลดเมจอีกครั้งครับ หลบกระสุนครับของดาวเดนเจอร์แล้วก็รอดไปฮะ สเน่ เบาใจครับผม ทางด้านโนของซักซ่าครับปาดครับเทียนไปฮะ รอ missile lock ครับ missile lock มา บาเดไซฟาดหยุดไว้ครับเตรียมเปิด ไพมอสปริงหน่วงเต็มที่ครับแล้วซูช็อตปิดถึงนั่น เอ็ก เอส ไปเรียบร้อย ตื่นเกือบเที่ยงคืนผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ห้าทุ่มอะ
Tower is under attack.
เกือบเกือบห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าสิบ แล้วเพิ่งมารู้ว่าอ๋อมันเลื่อนเวลามาสี่ทุ่มแต่ก็ ตื่นมาห้าทุ่มเกมเพิ่งเริ่มนะ Amazing จัด บริษัทกวานมาใส่ด้านเตอร์ที่ทีครับทันเดอร์ก็อตครับยัดลงต่อเชียนตายครับซักซ่าตี ไล่มาฝั่งนี้ตัดต้นไม้ครับดักไว้ครับโมเน่
Don't give up, guys. Don't give up.
Radiant's middle tower is under
ภาคขำๆนะในคอมมูนะไม่ได้เป็นงานจ้างอะไรนะ เผื่อแบบตอนช่วงไม่มีดอทเนี่ยได้นั่งดูกัน บาริสไตครับ เหยียบมาต่อ ตียัดลงไปอัดหนักที่ทางด้านโนของฝั่งเทียน เทียนถอยมาเดี๋ยวนี้ครับทันเดอร์ก็อตราครับช็อตไปปิดทันเดอร์เทียนได้ซักซ่าก็ตายฮะ
For heresies.
ตะลุยวูของก็ไปแทงหน้าเลย เลยจีก็มาใส่ดูครับดีดกลับครับ ไปฮะ ด่านนี้จิ้มยัดลงต่ออัดหนักครับพายุพัดตัวเองออกไปได้ครับตอนนี้ทีแล้วก็ง้างมาหาเหลี่ยมการดูมอยู่ ดูมใครดีเอ่ยถอยดีกว่าครับเก็บดูมไม่ใช้อวลัสไปแล้วด้วยครับฝั่งด้านซูนช็อตครับเอ็กซ์วีตายครับ แล้วโบกาก็แตกครับบอลไซฟ้าลงสองครับซักซ่ามาแบบเหนือ ช็อตเข้าไปใส่นั่น เอ็ก เอส เอ็ก เอส ครับผมมีฮิวอยู่ฮะพยายามล่อซื้อดึงลึกแต่ด้านตัวทีมทุนด้าเข้าตีโรชาหน่อยฮะ ปืนไฟฮะด้านนี้ซักซ่าโดนครับ วูคองมาเปิดสวนมา เอ็กซ์วีแทงครับ บอลเดไซฟาดอยู่ครับแล้วก็หลบในต้นไม้ เกือบโดนแถบระเบิดครับ แล้วพายมอสปริงหน่วงมาแบบเต็มที่ครับแล้วก็โดดหนีพิ้วเลยครับหลบสตันของนั่นฝั่งโบโบกาไปฮะ ทันเดอร์ก็อตครับใส่โบโบกาต่อซักซ่าผิวจัดแต่ทีเอกัดฟันแทงสเนคิงตายครับใจโลคอปเตอร์เข้ามาแลก missile กับคืนไหมฮะ สิบหกต่อหกครับตอนนี้ เอาวาลานซ์เบิร์ดมาจังหวะนี้บอลไซฟ้าลงเฟสโกเลมแปลงครับสเน เดินไล่ทุบต่อมาลติช็อตกว่าครับไล่กันเดอร์สเนคิงครับระเบิดเหมือนกันฮะ การฟันเกมรีเจเนเรชั่นใส่ขวดครับเจอซอมบี้น้อยเดี๋ยวทันกอนฝ่าชนลงหัวมา วานนี้จะกราฟขึ้นไปก่อนครับด้านนี้ missile ครับไล่ไปฮะ ยิง missile ทิ้งครับผมแอสเตอร์ ไหน เมื่อกี้ซุนเปิด vision อยู่หรือเปล่า นี่ฟัดเข้าใส่แล้วดูมเลยฮะ ดูมทะลุ บี เค บี ไปครับ ทางด้านซักซ่าไล่จี้ครับตัวของเทรียน ฝั่งนี้ทอสดีช่วยเทมพล่าไปก่อนครับและเทรียนก็ warp กลับไปได้ พยายามก็นี้เทมพล่าครับรอดูหมด ฟอนเอลสาวก็มาแล้วก็กาสลงย้ำต่อฮะ พยายามจะไถคืนครับใจโลคอปเตอร์ ไพมอนสเปงเหยียบไล่ลงป่าวาไม่ได้เผาหมู่คอมานเกี่ยวมาเลยครับแล้วตอนนี้ยังไงทันกอนครับเปิด vision มาด้านโดของ เอ็ก เอส ไตหมดแล้วช็อตย้ำต่อเซโมเน่ โมเน่ดาวเจอร์ถอยไปก่อนครับกาชก็ผ่านไป อันไดอิงครับผม ตามต่อไหมไม่ตามครับแยกย้ายกันก่อน ดูมก็จะเป็นออกเตอร์ลินคอ
Radiant's top tower is under
ไว้ลด cooldown พร้อมกับเวลยี่สิบ ดีดมาอีกรอบคนนี้ใส่แทงหายไปเลยฮะสเนคิง
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
โดนันเอ็ก เอส กับ ทางฝั่ง เอ็กซ์วี
Dire's middle tower is under.
ครับ อินิกมาเทมพลา มีวอร์ดครับคุมอยู่ตรงนี้ด้วยฮะแอสเตอร์เข้าโรชาหรือเปล่า
Is Dire going to
เอาร้านเปิดไปครับ แมฟริกสตันเกี่ยวมาซักซ่าครับ โดนดึงเข้ากลางหน่อยซักซ่าตายครับเอาละโลชานสบายซะครับแบบนี้สองสาวสายยิง เทมพลาดาว วอร์ดเด้งกันไปฮะ บาเลไซครับฟาดวูคองมาจังหวะนี้ครับ เอาร้านเปิดไปแล้วหนีครับละลายเรียบร้อยก็โบโบกะ จะเข้ามา control แล้วฮะเคลียร์ออกให้หมด แต่เหมือนแอบอยากต้องถือ gem หรือเปล่าแล้วนี้จะเคลียร์วอร์ดครับโดนยิงจาก high ground ครับ บาเลไซฟาดครับหยุดไว้ก่อนซักซ่ารอดหรือไม่รอดหรือไม่ไม่รอดหัวดาวเจอร์งัดไปก่อนแต่นั้นโมเน่ก็ตายครับ นั่นก็ช็อตยับเลยครับนายจัดหนักที่ เอ็ก เอส กดไลค์ครับผม double kill นั่นนาย ช็อตไปต่อชิงด้านฝั่งเทียน เทียนสปิงไปก็แต่ missile ตามล่าฮะ ตามล่าอยู่แล้ว missile ชนไปซูดช็อต ยาดลงต่อออโต้ไซกันเนอร์ยิงครับสกิตเตอร์ เก็บทางด้านไซมิแคทครับไปเรียบร้อย Thunder God ครับเปิดแล้วโบโบกะแหลกไปก่อนฮะ ฝั่งทางด้านเทียสก็ถอย เอ็กซ์ วี ก็ถอยครับ เอ จี จะหมดแล้วไม่กล้าไฟเยอะ เดี๋ยว เอ จี แตก ดาบเขียวใส่ดาวเรนเจอร์ฮะแต่นี่ก็โดนแทร็ปไซเลนครับโอ๊กรถเกี่ยวไว้ครับที่นาย นายครับผมยังไงต่อเฮฟวี่จัมไม่ได้ติดไซเลนยาวๆก็แตกเลยฮะ โดนครับเทียนเวกเตอร์เกี่ยวได้ดีฮะเพนี้ ได้เงินมา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า โกฮะ หนึ่งพันยี่สิบห้า โกสิโมเน่ โมเน่ก็เลยกลายเป็นรวยเลยนี้ อินโฟเดเบดเปิดมาครับ บาเดสไซเกี่ยวดิมบัตลงสาม ช็อตแท็กไปเรื่อยๆครับแต่ทางด้านนี้ดีดช่วยครับโบบุกะเซฟดาว โอ้สไลด์หนีหมดคราวนี้ดึงจัดๆครับยิงดาบเขียวมากดรองเท้าการเดียนแก้เขียวไปเลยครับ เอ็กซ์ เอส วูคองอมานเปิดโซนออกไป ด้านดูมก็ดูมไปละ ไม่มีใครตายครับหนีกันมันมากนะตอนนี้ แต่ดูมคูดาวแป๊บเดียวนะ ไป สองจุดห้า วิ บาเลไซฟ้าลงต่อครับไซเลนไทนี่ฮะ ไทนี่ยังทนได้อยู่แทงแรงๆมาที่สเนคิงครับ เขียวเคลือบไว้ครับใส่ด้านตัวของสเกตเตอร์สเกตเตอร์โดนโมเน่สาวครับ บี เค บี เปิดมาสองสาวสายยิงสองสาวสายยิงถล่มดาวโอ้มาครับสกิตเตอร์เรียบร้อยครับไจโรคอปเตอร์ นี่แหละแรงจัดจัด สองสาวสายยิง บุกจอต่อนี้ทางด้านฝั่งทีมแอสเตอร์ครับเอาบาแรกทุนด้าครับ
Tower is under attack.
เข้ามาหลวงวอครับยิงดูมละลายไปเรียบร้อยหมดแต่ไทนี่ก็ไม่รอดครับ บี เค บี ยืนทนในดิมบัตแทงทางด้านไจโรคอปเตอร์ครับเรียบร้อยครับระยะมันคนละรุ่นเลยฮะ เทมพาก็ว่ายิงไกลแล้ว skill level เต็มแล้วก็นี่ครับเกนไพยังมีดาวเรนเจอร์อีก ให้กวนใจ ยากครับผมคือไจโรคอปเตอร์มันก็ไม่ใช่ตัวที่จบเกมไวด้วยฮะ มันต้องการของสี่ชิ้นเนี่ย นี่ผมใช้คำว่าสามชิ้นครึ่งเนี่ยเพราะยังคีเล็กอยู่เลย บี เค บี ก็ไม่มี เซาลานครับ สูดโดดมาโดน black hole แบบเต็มระบบตายไปเลยฮะ pick off เทนนนายไปก่อน
Bottom tower just fall? Don't answer that.
หลายคนบอกว่าเอามา counter lane Enigma ครับแต่ผมก็ยังไม่ประทับใจไจโรใน patch นี้อยู่ดีฮะ มันเป็นระเบิดเวลา
Dire's top tower is
เอาสกาดี้มาโหมังกี้คิง ซักซ่านี่แบกไม่รู้จะแบกไงนะทำเกมมาสุดแล้ว ดีใจโลเข้ามาเจอสองสาวสายยิงครับตายแบบว่องไวครับใจโลฮะ สูตรครับผมทำการซื้อเกินมาช็อตใหญ่ช็อตเต็มที่ครับใส่อินิกมาอินิกมาโดนเกี่ยวบาเลสไซครับโอ้โกรดึงจับล็อกเบรกไว้ก่อนครับทางด้านดูมไล่บทดาวเจอร์ดูมอัดดาวเจอร์ยังไงดีครับเซเนคิงตายครับซื้อเกิดมาลุยต่อดาวเจอร์กินชีสวิ่งโดนดิดอาร์มวิ่งครับผมวินวอล์กวิ่งกันไปหันมายิงใส่เตอร์ดี้ทรีผลักออกแล้วยิงสวนไปยับต่อเตอร์ดี้ทรีครับแหลกไปเรียบร้อยแต่เอ็กซ์วีครับโดนนายจัดการฮะ ด้านนี้ครับโบโบกาไงโดนช็อตครับผมตัวระเบิดไปเรียบร้อยบาเดไซฟาดมาสองอันเป็นห่วงเพื่อนครับผมน่าจะแถมต่อใจลงเตอร์ยิงกวาดกวาด เอ็ก เอส แล้วก็กวาดทางด้านตัวของโมเน่ครับเรียบร้อยไปฮะ ซื้อเกิดกันสนั่นเลยครับตอนนี้ สนั่นเลยครับ โอ้ยอย่าบอกนะว่าแชมป์ ที ไอ ตกรอบ Oh my god dude
Radiant's top barracks has fallen.
ไอ้บาแรกครับไล่เคลียร์ครับเอาร้านสเปิร์ยังก่อนนะ ฟอร์เซโลสาวยาวอย่างนี้ครับใส่หนักที่ซักซ่าครับ สาวโดนไม่หนักฮะ เคลียร์มาดิช็อตกวาดมา บาเดไซฟาลงเอาร้านเปิดย้ำต่อครับฟอร์เซโลเยอะเข้าไป ด้านของซักซ่าครับยังไงดีโมเน่ครับยิงเทอร์สเนคิงครับแล้วก็ซักซ่าตายแทงเทอร์ตี้ทีเทอร์ตี้ทีตายซื้อเกิดได้หมดแต่ใจโลคอปเตอร์โดนแบ็คโฮแบบเต็มระบบเรียบร้อยฮะ น่าจะหมดกองแล้วตอนนี้กันบ้านกันอยู่คนเดียวครับจีจีคอร่วงหล่นลงไปครับเป็นนั่นฝั่งอาสเตอร์ได้ไปต่อครับแล้วแชมป์ ที ไอ สิบเอ็ด ตกรอบสายลากรอบแรกไปฮะ นี่ไม่ใช่วันของพวกเขาจริงๆครับทุนด้า ทุกอย่างมันผิดที่ผิดทางไปหมดครับ